ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของคุณมิกและคุณเบนนะคะ เพราะเมื่อวานนี้ค่ะคุณเบนเขาได้ให้กำเนิดทายาทคนที่ 3 เป็นลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวโตมากจ้ำม่ำมากคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นี่เลยนะคะโฉมหน้าลูกชายหนึ่งเดียวของพ่อมิกและแม่เบนที่เพิ่งจะลืมตาดูโลก โดยพี่มิกได้โพสต์ภาพขณะที่เจ้าตัวกำลังอุ้ม baby ตัวน้อย พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า สวัสดีครับทุกคนผมน้องเปรมมารายงานตัวแล้วครับ และแม่เบนเองก็ลงภาพอวดทายาทคนที่ 3 เหมือนกันนะคะ บอกว่าน้องเปรมมารายงานตัวแล้ว ผมน้ำหนัก 3,620 กรัมโหหนักมากนะ
ตัวใหญ่มาก ค่ะ
สูง 53 เซนติเมตรครับ ทั้งสองก็เป็นปลื้มสุดๆเลยนะคะ ที่ได้ลูกชายเพิ่มมาเป็นคนที่ 3 งานนี้ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงทั้งนิวเคลียร์หรรษามาเม้นแสดงความยินดี พร้อมกับบอกว่าวันเกิดใกล้ๆกับลูกชายของเธอเลย รวมไปถึงกุ๊บกิ๊บดีเจนุ้ยคุณหลุยส์สกอตคุณเกรทวรินทร์แล้วก็อีกมากมายที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีนะคะ รวมไปถึงแฟนคลับก็เข้าไปแสดงความยินดีกันยกใหญ่นะบันเทิงไทยรัฐเองก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ต้องบอกว่าสิ้นสุดการรอคอยสักทีนึงนะ ครบแล้วลูกสาว2ลูกชาย1นะคุณนะ
ใช่ค่ะดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ